มูเตลู
สวัสดีเพื่อนๆชาวเฮล
เย
เย่ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัน
้ two
Three
ป๊อป
ป๊อป
เย่ ยังไงล่ะวันนี้
พร้อมมาก
มีคนผูกโบมาด้วยอ่ะคุณดาวไงดีเนี่ยฮะ
พร้อมที่สุด
ก็ต้องกลับมาพร้อมกับความแซ่บนะคะ
โอ้ยแซ่บเลยเหรอ
เออทำยังไงอ่ะ
เออ เอาส
ก็วงที่เรากำลังจะดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเพลงดูผ่านๆแล้วดูแซ่บๆแต่ว่ายังไม่ดูนะ
ิ อุ้ย
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ดูผ่านๆแซ่บว่ะมึงแต่ดูไปเลยก็คืออะไร
อุ้ย เป็นอย่าง
ฮะ
ก็แซ่บไง
ก็แซบอยู่ดี
ก็แซ่บอยู่ดีฮะ
ไม่ วงเนี้ยเขาไม่แซบ
เออ
แต่ว่าเขา อยากให้ฉันเด็ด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 เออเอาส
เออ เออิ เอาสิเด็ดไปเลยสิ
เพราะว่าวงนี้เขาเด็ดมากจริงๆตั้งแต่เพลงแรกเพลงเดบิวต์และจะเป็น
เออ
ปังมากเลยนะ
วงอะไรไปไม่ได้นอกจากวง
เออ พิกซี่
PiXXiE
อืม
เอาส
เออิ ดารินเคย
ซึ่งรอบนี้ก็คือ
ผ่านตาไหมพิกซี่
เออ
เพลงเขาฮิตมากเลยนะเด็ดๆเนี่ยเปิดในแบบว่า EFM ตลอดเลยนะ
เออ EFM ไปอีกเอ
รอด
อืม
ฉันนึกว่าคุณดาจะเห็นจาก TikToker ใดๆ
อ
เห็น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 
เขาก็จะไม่ดังได้ยังไงเพราะว่า
เออ
HellYeah React อ่ะอ๋อ
วะ เลิศ ก็จริงนะ ก็จริง เพราะว่าถ้าเพลงไม่ดังเราไม่
เออ
react หรอ
เออเหรอ
แรงไปเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะเราอะต้องไปพึ่งพาบุญเพลงดังๆของเขาเออ
บุญพาบุญความดังใช่ อ่ะ งั้นไม่รอช้าไหมการกลับมาครั้งนี้ของเขาเขาว่าเขามาเป็นสายมืดว่ะเขาเป็นมนต์ดำว่ะอ๋อคุณ
อ๋อ
โอ
เลยเห
ดา
้
รอ
ยังไงเพราะว่าเขามาในบทเพลงที่ชื่อว่ามูเตลูไปอีกยัง
อุ้
มูเตลู
ไง
ย
มูเตลูคุณไฟไม่รู้จักคุณไฟรู้จักแต่อูลูลูอ่ะอ๋อ
ยังไงดี โอ้
โห
คืออย่างอ่ะ
อ้าวงั้นไม่รอช้างั้นไปดูกันเลยกับพิกซี่ในบทเพลงที่ชื่อว่ามู
ไปเลย อืม
มูเต
เต
เต้
ร
ลูเอูอ เริ่ม
เออ
โอ
อ๋อ้
คำปูจูหนึ่ง
ทำพิธีหนึ่ง
เลิศ คำปูจูแล้วยังไง
มูเต
เอ
ไว้
ลู
อ
อ๋อ
อุ๊ย
อุ๊ย
ชีเป็นอะไรกับดอกไม้เหมือนกันเนาะ ชีต้องมีดอกไม้ตลอดเลยเนาะ
เออ
เปิดมาคือยั่วเลยนะ
อุ๊ย
สวยมาก
เมคอัพสวยมากมาเบล อ่ะชาเน่น้องอิงโกมาเลยลูก
อ่า มาอย่างอ่ะน้ำมาอย่างอ่ะ
ติดโบ
เอออู้กับ
เป็นแบบ love potion หรือเปล่า
อู้กับหอยอู้กับหอย
เป็นไข่มุก
นี่ไง
อุ้ยอันนี้เปลี่ยนลุคมากพิมมาเปลี่ยนลุคมาก
พิมมาพิมมาเออพิมมา พิมมาสวยขึ้นมากอ่ะ
มา
อัน
โอ้ เลิศ มาเบ
สวยม
สวยเนาะคนเนี้ย
ลยังไง
ากสวยมาก
มาเบลยังไง
มาเบลสวยเกินไป
จริงจริงจริงชีโตเป็นสาวเวอร์ เออคิวปิดละเรียกคิวปิดมาละ
โอ้เปิดไพ่แล้ว
โอ้ เออเลิศ
เออ เออเอาสิ
อุ้ย
เลิศ
เลิศ
ฮะ
อุ้ยเปลี่ยนชุดด้วย
ไว
เปลี่ยนชุดเลย้สิ
รอนมาเบลสวยมากอ่ะชุดเมื่อกี้
ใช่
เออเลิศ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 มีความ dark dark หรอมีความเป็นแบบ
ถ้าแต่งหน้าดำขึ้นแต่งหน้า dark ขึ้นคือสวยนะ
เออแม่มดใดๆ เลิศ
โอ้
อุ้ย
คาปูจูอ่ะ
ท่อนนี้เลิศว่ะ
เปลี่ยน mood ไปเลย
feel ลิซ่าอยู่นะ How You Like That เบาๆนะ
เออ แม่นพุ่งออกมาเลยไง
เออ ดูไทยติดกันหลวมเหมือนกันอะเนาะ
แม่นดูไทยกันหลวงแม่นแม่น
เออ feel แบบถ่ายภาพพาหุรัตน์เหรอ
เนาะ
เออฮะ
อู้
เอาออกมาเลยสิคะ
อู้สวยอ่ะเออเอาจริงๆ
ลุคนี้จึ้งมาก
มาเบลสวยเกินไป
ใช่
สวยมากเลยเนาะ
makeup วันนี้คือเลิศ
เออ
เลิศ
ยังไง
คิวปิดอยู่ไหนมาเลย
ขอแรงขอขึ้นอีกนิดนึง
ท่องเลยมา
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
มู มูเตรู เฮ้ยเฮ้ย
เออ ถ้าสวยเนี่ยมีความแบบปีดๆใดๆเนาะ
เออ
เออ
อุ้ย
เพลงมาโทนน่ารักน่ารักจ้ะ
เออ
มีอีกชุดแล้วเหรอ ชีสามชุดแล้วเหรอ อ๋อมีชุดขาวอีกชุดหนึ่ง
เอาแล้ว
อู้ อิงโกะไปลูก
เออ
high note ไหมลูก
อิงโกะไปเลย อิงโกะต้องหุยเอามา
ต้อง high note แล้วนะ ยังไง
เออ เอออิงโกะอยู่ในหอยเธอ เลิศ
เลิศ โอ้
โอ้
เออมีท่อนนี้ด้วย
เบรกแดน อุ้ยดีอ่ะ
โอ้เลิศ
ดีอ่ะเธอเบรกแดนปังไม่ไหว
เออยังไง
เออชอบนะ
เออไปเลยสิไปเลยสิไปเลยสิ
เออ ผู้ชนเผ่าเบาๆ
เออเออเออ
เออเอาสิไป
ยังไง
เลิ
เออเอาสิ
ศ
เออเมาละเมาละ
เมาละเมายาต่อเก่าแม่นอืม
อู้ โอ้นางมีแบบพลังอยู่บนมือด้วยอ่ะเลิศว่ะ
แม่น
อ
อ่
ื
อ่
า
ม
าดีได้
ใจใจมูเตรุอ้าวเล
ปังมาก
ย
เลิศ
มูเต
เลิศไม่ไหว
รุมันภาษาอย่างโมเธอมันอู้ภาษามันไม่ใช่เพลงไทยอะเข้าใจเหรอ
เอ้า
มูเตรุเอเต
หรอ
อยากเข้าใจเหรอ
มันเป็นบัวบัวยังไงมันเป็นห้องคาถาไง
เอออย่างนั้นอย่างนั้น
เออ
ฉันรู้สึกว่า อันดับแรกค่ะฉันขอเพลงก่อนฉันขอชื่นชมเพลง
อืม
เพลงรู้สึกว่าหลากหลายมีขั้นเปลี่ยน
อืม
mood ไปเลยเข้าใจไหมมีแรปไปเลยแล้วก็มีอยู่ดีคือเบรกแดนไปเลยอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันเลิศแล้วก็มีท่อนแบบท่อนจำหน่อยๆครับนูเตะเนี่ยแล้วแบบ
อืม อืมอืม
เออ
อ่า
ฉันรู้สึกว่า มัน มันคิดมาดี เข้าใจไหมเออแม่น
อ่าคิดมาแล้วเป็นอย่างดี สำหรับฉันนะถ้าพูดถึงแค่เพลงนะฉันชอบเพลงที่แล้วมากกว่าทู
เออ เหรอ
แต่ว่าเพลงที่แล้วมัน catchy กว่าแล้วมันแบบมันจำได้เลย
ก็มัน เพลงเดบิวต์อันนั้นฉันรู้สึกว่ามันฟาดกว่าไงอันนี้อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งเออ
เพลงเดบิวต์ถูก เออ อันนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นแบบความคลั่งรักที่ soft ลงมานิดนึงอะนึกออกไหมคือเพลงที่เรามันจะมั่นมากก็แบบ
เออ
อุ้ยฉันเด็ดแบบเด็ดมากอะไรอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหมแบบเลิศไปเลยอะแบบว่า
อืม อืม
มันมั่นอันนี้มันดูเหมือนเป็นคนคลั่งรักแล้วเหมือนแบบเธอนึกออกปะไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้กลคาถาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันต้องมีแบบว่า
เออ
เออ
ใช้ตัวช่วยในการที่จะทำให้แบบเขามาตกหลุมรักอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันเสียความแบบความเป็นสาวมั่นพลังมั่นไปนิดนึง
เออเออเออ
นึกออกไหม
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เออแล้วจริงๆคือด้วยความคาดหวังว่าเฮ้ยแบบคือครั้งที่แล้วว่าเพลงเด็ดอะนางใช้พระเอก
ไง
MV เป็นชิมอนไง
เออ
ฉันก็เลยนึกว่าเฮ้ยหรือเพลงนี้มันจะมีพระเอก MV มาให้เราเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่คือพอมาเป็นโชว์ dance คือเอาจริงๆที่ว้าวคือรู้สึกว่าว้าวกับการเต้นของสามคนนะ
อืมอืมอืม
คือด้วยความท่าที่มันอย่างครั้งที่เราท่ามันแรงอะแต่ครั้งนี้ท่ามันจะเป็น
อืม
feel แบบกรีดกรายได้เอยอะไรเงี้ยคือนางก็ทำได้ดีในแบบของนางเนี่ยหรอกปะแล้วพอมี
อืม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 
dance break มาอีกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยก็ว้าวนะแต่แค่แบบว่าคือรู้สึกว่าในส่วนของเนื้อเรื่องมันขาดหายไปอ่ะมันก็เลยแบบ นิดนึงอะไรเงี้ยคือดูเพลินๆไหมเพลินแต่แค่ว่ามันไม่มีอะไรที่แบบจดจำขนาดนั้นนอกจากเรื่องลุคนอกจากเรื่องลุคเรื่องของ
อืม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  เอออ่ะอันนี้เห็นด้วย เออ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 
ความสวยของแต่ละคนที่รู้สึกว่าเอ้ย level up มากเลยทุกคนดูโตเป็นสาวอะไรเงี้ย
แม่น
เธอฉันว้าวมากนะพิมพ์มาเธอ
จริง
อัลบั้มแรกนำมาแบบเท่มากแบบเนาะแบบเป็นลุคแบบสาวทอมสาวเท่อะสาวห้าวอะไรเงี้ย
แต่อันนี้คือมาสาวยั่วเลยนะเธอ
แบบโคตรแบบ
แม่น
แล้วคือ dance break เธอเป็น main dancer อะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
มาเบลอะไรเงี้ยก็สวยขึ้นมากเนาะแบบ makeup ชุดขาวคือตาแตกอิงโกะอะไรเงี้ยก็คือโผล่มาแล้วหุย high note แบบอ้าวอย่าง
อิงโกะก็ดูโตขึ้นอิงโกะดูโตขึ้นแต่เมื่อก่อนฉันคิดว่าอิงโกะดูเด็กสุดเออ
คือเลิศ ใช่ไหม อืมอืมอืม
อ่ะคุณดาวว่าไง
ด้านภาพฉันว่าก็สวยดีนะฉันว่ามันก็ดูเพลินดีอะมันไม่ได้เปิดตัวออกมาแรงแบบตั้งแต่ตอนแรกแล้ว drop อะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ชอบที่
อืม
ท่อนฮุกติดหูเหมือนเพลงแรกนั่นแหละแต่ว่า อันนี้ก็จะเบาลงมานิดนึงไงเป็นเพลงที่สองอืม ฟังง่ายดี แค่นี้เลย
อืม
อืมฉันเห็นด้วยกับคุณไฟว่ามันไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องเท่าไหร่ถ้ามันใส่เข้าไปนิดนึงว่าฉันทำของใส่คนนี้คนนี้คนนี้ขึ้นมาอีกนิด่นึงอะมันจะรู้สึกว่าแบบเออนางทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยรู้แค่ว่า
อืม ใช
อ่า
นางเล่นอย่างกับฮู้กันบดายแล้วก็ออกมาเต้นอ่ะเข้าใจป่ะมันฉันรู้สึกแค่ว่า
เออมันนิดนึงเนาะ
มันต้องมีอีกสักนิดนึงแต่ถามว่าเอองาน prop งานแสงงานเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเลิศเลิศ แต่แบบถ้าเติมเนื้อเรื่องเข้าไปให้มันแบบน่าติดตามว่านางมาทำอะไรกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยมันจะ
เออ
อืม
รู้สึกว่าว้าวขึ้นอีกนิดนึงอืม
no แต่เอา
ส่วน
เหมือนรอบนี้โชว์เทคนิคด้านภาพป่ะแบบเล่นภาพเล่นเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเยอะๆอะไรเงี้ย
ดีๆใดๆเนาะพวกที่เป็นลูกแก้วหมุนไปหมุนมาพวกภาพ
อืม
อืมอืมอืม
ควันภาพอะไรเงี้ยใช้เวทมนต์มีทรงซีจง
ใช่
CG ขึ้นมานะเอาดีๆแล้วก็มีแบบ
อืมอืม
คาถงคาถาของนางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
แต่จริงๆอ่ะอยากเห็น แบบเห็น performance เต็มๆเพราะว่าสำหรับวงเนี้ย
จริง
performance คือว้าว performance คือว้าวอยู่แล้วใช่แล้วฉันอ่ะฉันอยากเห็นฉันรอติดตามดู
หรอ
จากดู break dance ก็ว้าวนะแต่แบบถ้าเกิดไปขึ้นเวอาจจะว้าวกว่านี้ก็ได้
อืม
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 เพราะชีคือทั้งร้องสดแรปสดเต้นก็แรงเต็มที่อันนี้พูดจริงๆแบบจากการที่แบบไปดู stage อื่นๆของชีมาคือแบบ
แม่น
โอ้เธอไม่ไหวอะแบบ ชีแบบเป็น girl group ที่ถือว่าแบบครบเครื่องจริงๆสำหรับสามคนนี้นะเอาดีๆพิกซี่
อืม แม่น
เพลงชีร้องเหนื่อยอยู่นะเอาจริงอ่ะ
จริ
เออ
แบบว่า
งเสียงสูงด้วยนะเธอ
อ้าวก็เธอ ก็อิงโกะขนาดนั้นอิงโกะเมนขนาดนั้นแล้วคือหุยออกมาได้เลยไงเข้าใจก่อน
หุยออกมาได้เลยแต่
แม่นอืม
อืม
แล้วก็ชื่นชมอีกหนึ่งอย่างเรื่องการปรับลุคให้น้องดูโตขึ้นอ่ะมันสมควรแก่
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
ใช่
เวลาแล้วก็วัยของนางจริงๆฉันชอบตรงนี้อืม
อืม คือตอนเอาจริงๆนะตอนเห็น teaser ครั้งแรกก็แบบอุ๊ยสวยแล้วอะพอมาดูเป็นภาพเคลื่อนไหวใน MV แล้วรู้สึกว่าเออเขาคิด
อืม
look มาดีจริงๆ
อืม
อืม
อ้าวให้คะแนนเลยไหมยังไงคุณไฟ
เริ่มที่ฉันเหรอ
เริ่มที่ฉันก่อนสิฮะเริ่มที่ใครก่อน
สำหรับฉันแล้วเอ้า เอาฉันขอเริ่มก่อนบ้างได้ไหม
อ่าได้ได้ได้เอาคุณไฟก่อน
ฉันไม่เคยได้เริ่มก่อนเลย
อ่าไปไป
สำหรับฉันแล้ว
เออ
ด้วยความรักที่มีต่อลูกสาวทั้งสาม เพลงนี้ฉันขอให้ like ไปก่อนนะคะคือชอบนะแต่มันยังไม่
เออ เออ
เออ
ปราทาบอ่ะมันไม่ตาช
เออ อืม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 
เข้าใจไหม เออแล้วมันแบบมันมีองค์ประกอบที่สามารถทำให้ถึงหรือว่าทำให้แบบ กระแทกใจได้แบบได้มากกว่านี้หรือเอาให้เท่าๆกับเพลงแรกอ่ะเอาจริงๆทำได้
อืมอืมอืมแม่นแม่น
อืมเสียดายฉันเสียดายตรงนี้นิดนึง
ใช่
อ่ะมาที่ฉันนะฉันต่อเลยนะ
อืม
ฉันคิดเหมือนคุณไฟฉันยังขอให้ไลค์ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ามัน
อืม
เหมือนเป็นวิดีโอ virtual อ่ะเข้าใจไหมมันเหมือนมาโชว์หน้าโชว์ร้องเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีเต้นเข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆ
อืม อืม
ถ้าเกิดสำหรับ MV เฉยๆนะ MV นะฉันให้ไลค์ แต่ถ้าเกิดไปดู
แต่ถ้า
performance เต็มๆอะไรเงี้ยอาจจะ love เพราะว่า
จริง
สำหรับวงเนี้ยฉันให้คะแนนในเรื่อง performance เป็นหลัก
เออ
อย่างนี้ละกันเออ อ่ะตาคุณดา
อวยไม่ไหว
งั้นให้ I like ค่ะ
อ่า
เออเอาสิ
ก็เพราะว่าเหมือนกันรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยมี dynamic เท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ได้มีจุดที่จะทำให้ wow เป็น wow factor จุดไหนอะไรเงี้ยมันก็ดีในระดับที่มันเพลินๆดูเพลินๆของมันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกับเพลงที่มันไม่ได้แรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็ยังจะเทียบกับเพลงแรกอ่ะก็อาจจะ
อืม
drop ลงมานิดนึง ก็เอาไอไลท์ไปก่อน
อืม แม่น
เออ
ด้วยคิดว่านะเพลงแรกทำไว้แบบ ว้าวมากอะ
เออ
จริง
เพลงแรกทำว้าวมาก
คือเพลงแรก เพลงแรกคือเหมือนเราให้แบบ99/100อ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่
เออ
ฉันก็เลยคิดว่าโปรดิวเซอร์หรืออะไรต่างๆน่าจะทำการบ้านหนักกับอันนี้อ่ะนึกออกไหมอืม
อืม
ฉันว่าถ้าเน้นที่แบบ
อืมอืม
ตัวเรื่องราวหรือว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยเพลงที่มันแบบเพลงมันมีลูกเล่นให้เล่นอ่ะเธอคือนึกออกปะถ้าสมมติแบบ
อืม
จะเป็นแม่มดหรอก็เป็นแม่มดที่มันแบบอะไรอย่างงี้ไปเลยจะใช้คาถาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แม่นใช่คือรู้สึกว่าเปลี่ยน charac เหมือนเปลี่ยน
จนเลิศอ่ะ
character ไปนิดนึงอ่ะนึกออกไหมคือรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันเป็นสาย performance จ๋าๆแบบว่าฉันเต้นฉันฟาดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะอยากให้ลองเปลี่ยน
เออ
character เป็นแบบให้ลองน้องลองทำแบบนี้ดูอะไรเงี้ยก็
เออ
ไม่ได้แย่อืม
อืม
มันเป็นเพราะว่าเราคาดหวังแล้วรอมานานด้วยหรือเปล่าระหว่างเพลงแรกกับเพลงที่สองมัน
อืม
ค่อนข้างห่างกันอยู่นะ
ก็ด้วย
อืม
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่เป็นไรให้กำลังใจเสมอเนาะ
จริงก็ยังยืนหนึ่งในใจอยู่นะยังยืนหนึ่งในใจ
อืม แม่น แม่นอืมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะมาเบลเออ
อืม เออ
ใครอีก
อิงโกะค่ะ
เอออีโก้เออ
พริมมา
เออลาไปก่อนแล้วเออใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
เออเอาสิ
Subscribe ให้เราด้วย
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งนะคะ
ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืม #hellyeah_reaction มาด้วยนะ
เออสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบาย
เออ
มูเตลู